ชมหลังต่อไปครับผม โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม เนี่ยสูตรนี่สูตรเด็ดของหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม กับการใส่นะครับ การใส่ดูทำเลนะครับ อันนี้ก็เต็มบ้างคือเอาพี่น้อง ตัวนี้3ครับผม รถเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องนี่หลังที่2ครับ ลุ้นน้ำกันครับผม จะมีความหมานบ่หลังนึงใส่อยู่หันนะครับไม่ใส่ไกลกันนะครับ ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับเดิน3ตัวครับ หลังนี้ครับ มีบ่อู้มีครับมี ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็3ครับผม อู้4 โอ้โห เด็ดจริงๆครับเหยื่อสูตรนี้4ครับผมเพีย หลังต่อไปครับผม ขอบสระครับผม เป็นสระลูกน้อยๆอยู่นี่นะครับ สระแรกผมเคยมาหว่านแหอยู่นะครับ ดูน้ำกันครับ ขอบสระที่นี่ ผมว่าทำเลดีอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งครับลุ้นน้ำกันครับ โอ้ พี่น้อง5ตัวครับผม6ตัว เขาจะได้กระดอกกระเดือดเลยพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับผม อู้อนาคอนดา เต็มบังเลยครับพี่น้อง อู้ คักแข็งว่าบาด สวัสดีตอนเช้าครับผมทักทาย FC ครับ ทักทายท่านผู้ชมนะครับที่เขามารับชมของ คลิปของหนุ่มอุบลคนสระแก้วนะครับผม ใครครับพี่น้องเอ้ยเสียงก็แหบเสียงหายไปเลยนะครับพี่น้อง ก็อยากให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าหนุ่มอุบลคนสระแก้วนี่ยังหาอยากหากินคือเก่าอยู่ครับผมพี่น้อง มาใส่รอบไว้เมื่อวานนี่ครับ20หลังครับผม เทคนิคการใส่กับไปดูน้ำกันนะครับตอน ที่ผมใส่แล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ไปดูพยายามน้ำกันนะครับว่าจะมีความหมันซ้ำใดนะครับมื้อนี้ ไปแล้วครับผมขอบสาครับผมโอ้กบเต้นลงเสยกันครับหลังนึงไอ้ตัวหนึ่ง นะครับหลังแรกครับ ความหมันบ่ หลังนี้เป็นยังไง โอ้ยบ่ถืออย่างจักตัวครับพี่น้อง กบยังอยู่น้ำแห่หน้าอยู่ผมมา อันนี้เป็นสาเล็กๆนะครับสาลูกน้อยๆอยู่นี่นะครับ อยู่ มีปลาล้อมรอบน้ำนะครับพี่น้องสองครับผม สองขอบสระ มีความมันบ่ เป็นเงียบ โอ้ยบ่มีหยังจักตัวพี่น้องเลย <laughs> สอบสาบ่ได้เรื่องนะครับสอบสานี่ ไปหลังแรกครับผมให้หน้า ที่ผมถ่ายทำให้ดูครับเมื่อวานนี่วิธีการใส่ของหนุ่มอุบลคนสาแก้วครับผม เอาไป ปรับปรุงใส่เด้อครับ ถ้ามี ว่ามันโอเคแน่นะครับพี่น้อง ไปครับเบิ้งครับผมเบิ้งน้ำกันครับ จะมีความหมานหรือเปล่านะครับ หลังแรกครับหลังให้อยู่ให้หน้านะครับผม ที่ถ่ายทำนะครับที่รีวิวว่าเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ บางคนเพิ่นใส่เพิ่นบ่ได้ใส่อยู่แบบน้ำเจียๆนะครับเพิ่นจะใส่อยู่ บนบกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมว่ามดมันเข่านะครับ พี่น้อง มดเข่ามดจอในกบบ่เข่าเลยครับไปลุ้นนับกันครับผม เป็นไง มาแล้วครับแต้มมาแล้วพี่น้อง ครับหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว ตอนนี้มีบ่อู้สองครับผม สามครับสาม เห็นบ่ครับเห็นบ่ พี่น้องหมานอยู่เด้สูตรผมนี่พี่น้อง สามโตครับผมนี่ ปื๊ด เอาเจ้าเจ้าเจ้า สามแต้มครับผม สามดอกสามบังนี่สามโตครับผม หลังแหลกในแฮน่าครับผม ใส่แฮน่าเด้อครับช่วงนี้ครับพี่น้องได้ผลดีครับผม ดีกว่าใส่น้ำคลองนะครับเพราะว่ากบบ่ทันลงคลองนะครับพี่น้อง น้ำแฮน่ายังมีพอได้ ให้กบเพิ่นมาขึ้นมากินเนื้อกินหยังอยู่นะครับเพิ่นอยู่แถวนี่แหละครับอยู่น้ำไต่เฟื่องไต่หยังประมาณนี้นะครับรถเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง ไปดูชมหลังต่อไปครับผม ไปหลังที่สองครับผม หลังที่สองอยู่ ตรงหน้านะครับตามให้หน้า รถเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องนี่หลังที่สองครับ อ่ะรุ่นน้ำกันครับผม ว่าจะมีความหมานบ่หลังนึงใส่อยู่หันนะครับไม่ใส่ไกลกันนะครับ ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับเดินสามตัวครับ อ่ะหลังนี้ครับ มีบ่อู้มีครับมี ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็สามครับผม อู้สี่ โอ้โห เด็ดจริงๆครับเหยื่อสูตรนี้ สี่ครับผมเพีย อู้หมานหมานครับพี่น้อง เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ลองไปปรับปรุงใส่บ้างเด้อครับ การใส่แบบผมนี่นะครับพี่น้อง ว่าจะมีความหมานคือผมบอนะครับหรือจังใดนะครับกะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับผม ให้กำลังใจกันและกันนะครับคนหาอยากหากินคน ทำเฟซทำ <coughs> YouTube เพื่อกันนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปรุ่นต่อครับผม ไปหลังต่อไปครับผม ขอบสระครับผม เป็นสระลูกน้อยๆอยู่นี่นะครับ หนาแรงผมเคยมาหว่านแหอยู่นะครับ ไปดูน้ำกันครับ ขอบสระสิมี กบบ่ผมว่าทำเลดีอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งครับลุ้นน้ำกันครับ อู้ จักตัวนี่พี่น้อง ห้าตัวครับผมหกตัว ปาด เขาจะได้กระดอกกระเดือดนี่พี่น้อง หกตัวครับผม อู้ขันตัวใหญ่นี่ เขาบ่ได้เลยล่ะครับขันประมาณนี่หกตัวพุ่น ปื๊ด อู้อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อน หกตัวเลยครับผมพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องโอ้แตกยัวๆยัวๆเลย หกตัวครับผมอู้ คัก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  ชมหลังต่อไปครับผม โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม เนี่ยสูตรนี่สูตรเด็ดของหนุ่มอุบลคนสาแก้วครับผม กับการใส่นะครับ การใส่ดูทำเลนะครับปื๊ดอันนี้ก็เต็มบ้างคือเขาครับพี่น้อง ตัวนี่สามครับผม ว้าด บุมีพลาดครับบุมีพลาด ใส่น้ำให้หน้าครับช่วงนี้เด้อพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ แต่โกบๆเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่งามดีครับ สามตัวนี่ เอาขออนุญาตเก็บเลยครับผม หลังต่อไปครับผม เทคนิคการใส่ครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับของหนุ่มอุบลคนสาแก้วครับผม ลุ้นนับกันครับผม อู้อนาคอนดา เต็มบังเลยครับพี่น้อง อู้ หักแขนอบาดนี่ น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปสัก อู้เต็ม บังเลยครับกินกบผม หายตอมเลย ไป เฮ้ย เบิ่งครับ เจอแจ็คพอตครับพี่น้อง เบิ่งครับ อะไรเอ่ยเต็มท้องไปหมดเลย ไปไหม โอ้ พี่น้องเอ้ย กับนี่แหละครับ ใส่รอบกับเป็นแนวนี่แหละครับพี่น้อง งูจะชอบเขานะครับก็คือสาวหน่อยตกน้ำนะครับ ไปแม่ ไปบ่เป็นเลยติเดี๋ยวนี้ กินอิ่มหลายสิ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปแล้วครับคุณพี่น้อง อุ้ยคุณไข่ข้างล่างเลยครับ อู้ จักตัวเนาะมันกินไปนะพี่น้อง เบิ่งครับจนไปบ่เป็นเลยครับพี่น้อง อุ้ย เบิ่งครับ เออหน้าคนด่าครับเมื่อกี้นี่ เออตัวใหญ่เลย อันนี้ก็สองครับผม สองตัวงามๆครับผม แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ ตัวงามตัวใหญ่ครับผม บรรยากาศตรงไร่ตรงหน้าครับแดดขึ้นแล้วครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับแดดมาแล้ว <coughs> เสียงก็แหบหายครับพี่น้องโอ้บ่สบายครับ เพิ่งจะลุกได้ครับผม ขอตรวจขออภัยเด้อครับไปลุ้นนำกันหลังต่อไปครับผม มาแล้วครับแต้มมาแล้ว ปื๊ด พี่น้อง เต็มบ้างนี้แล้วครับผม ตัวนี่สองสี่อู้ เจ็ดตัวบหรือหกตัวนี่นะครับพี่น้อง เบิ้งครับผม ดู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  ดูดูดูแจ๋วเลยครับพี่น้อง สูตรเดียวสูตรเด็ดแล้วครับพี่น้อง2 5 6 7ตัวครับผมปื๊ดบังนี่ พี่น้องเอ้ย คักเลยคักเลยคักเลย ไปเดี๋ยวบังทายบังบ่ได้ทายเด้อครับผม ตะวันขึ้นแล้วก็อาจจะสายครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดภารกิจนะครับเมื่อวานก็บ่ได้ไปทำงานนะครับผม มื้อนี้ก็ว่าจะเข้าสำนักงานแน่นอนนิดหน่อยนะครับผม แดดมาแล้วครับแดดมาแล้ว <coughs> รับชมกันต่อไปครับผม มาชมบรรยากาศตรงไร่ตรงหน้าครับผม หลังนี้ครับผม มีความหมานบอกอู้บ่เคยพลาดจากหลังเลยครับพี่น้องตะใส่มานี่ พลาดแต่อยู่สานะครับสาหน่อยนะครับพี่น้อง สาสียามตอนแรกนะครับสองหลังครับพี่น้อง อันนี้ก็สองตัวครับผม ครับ สองตัว ไปครับไป ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับ เดินทางนี้ ไม่พลาดครับผม จักตัวนี่ สามครับ สามตัว โอ้เจ๋ว เจ๋วครับผมเจ๋วสามตัว เอาไปครับผม หลังนี้ครับ เดินขี้ตมกับผกเพกผกเพกอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เศร้าหาบเลย ในหลังนี้ โอ้อันนี้ พลาดครับพี่น้อง หลังนี้กับปูตัวเดียว พลาดแล้วครับมีเหี่ยวแล้วหลังนึงแล้ว โอ้เขางามครับแปลงนี่เป็นว่าเด็กเกี่ยว มันเกี่ยวหลัง ลอยกระทงนั่นวะครับ งามเสมอเลยครับเขาเพิ่น ห่วงดีครับผม ดวงดีครับผม รุ่นรอบหลังต่อไปครับผม แถวนี้เบิ้งห้อยกบพอมีอยู่นะครับพี่น้อง ห้อยกบมีอยู่นะครับ รุ่นน้ำกันครับ ฮึด ฮึด โอ้ โดนครับโดน จักตัวนี่พี่น้อง สองตัวใหญ่ๆครับผมโอ้โหอย่าออกจอกเลย เก็บเลยครับเก็บเลย หลังต่อไปครับผม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผมคลิปเขามาลุ้นน้ำกัน บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วโดยดีเสมอมาครับผม เอาลุ้นน้ำกันครับหลังนี้ โอ้บ่พลาดครับพี่น้องเต็มอันยัด เต็มอันยัด ฮึด โอ้ โอ้ ตัวนี้พี่น้อง สี่ ปาด โอเคโอเคครับผมเก็บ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  หลังต่อไปครับผม โอ้เมื่อย เสาหาบเลยพี่น้อง ลุยขี้ตม ไข่ลูกไม้ โอ้ เอามีอยู่ครับนี่ก็ได้ สามหรือสี่บ่นี่ สามครับผม สามตัว สามตัวครับผม หลังต่อไปครับผม โอ้หมานอยู่เด้อครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับพี่น้อง ได้หลังนี่ เดี๋ยวบอกว่าเหี่ยวเด้อ โอ้มีอยู่ตัวอยู่ครับ โอ้ปลาเขาเสยครับพี่น้อง ปลากับเขากบกับเขา กบตัวหนึ่งครับผม ไปเดินทางมาหลังสุดท้ายแล้วครับผม หลังท้ายหลังบ่ได้ท้ายเด้อครับผม แล้วค่อยสรุปแต้มน้ำกันเลยครับผม ว่าสิได้ ปริมาณเท่าไหร่นะครับมื้อนี้ ผมว่าคือสิมันเติบอยู่นะครับมื้อนี้ก็โอ้ รุ่นน้ำกันครับหลังสุดท้ายครับผม นี่ยังนี่ โอ้ กบสองตัวปลาสองตัว ปลาขอนครับมาเข่าเสือครับพี่น้อง ต้องใส่ที่เป็นทางวิ่งทาง แล่นเขานะครับพี่น้อง เอา เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มน้ำกันครับผม ไปมาหอดรถแล้วครับผม พูดแล้วครับเข้าบ้านพูดแล้วครับออกน้ำกันนะครับกบว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับผม มากับรถซาเล้งนี่แหละครับผม ไปครับผมเจอกันอยู่บ้านครับ เอาออกจากรอบเสร็จสิ้นครับผม นับจำนวนได้อยู่48ตัวครับผม กบนา กบธรรมชาติของเฮาครับผมแยกเป็น2ถุงครับใส่ถุงเดียวเดี๋ยวก็ ทับกันนะครับ ทับกันตายนะครับผมแยกออกเป็น2ถุงครับ ถุงหนึ่ง20ตัวถุงหนึ่ง28ตัวครับ นี่ครับผลงานของเขา ผลผลิตที่ได้ครับมื้อนี้นะครับถือว่าหมานคือเก่าครับผม กับเหยื่อสูตรเด็ดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นได้รับชมนำกันนะครับผมไปเดี๋ยวขึ้นตาซังครับผม ขึ้นตาชั่งว่าจะได้กี่โลนะครับผม กบไฮ่นากะโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่ากะโตงามอยู่นะครับพี่น้อง ถุงแรกครับผม ถุงแรก โล 8ครับ ถุงที่2ครับผม 3 โลกว่าครับผม3 โล 3ครับผม3 โล 2กว่านะครับผมประมาณ3 โล 2นี่แหละครับพี่น้อง หักถุงหักยางแล้วนะครับพี่น้อง ถือว่าหมานครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เจ๋วครับเหยื่อสูตรนี้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว วิธีการใส่น้ำนะครับพี่น้องก็รับชมให้กำลังใจคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับผม เสียงกับบ่ทันดีครับผม ไข้เขาก็เศร้าครับเขาก็ลุกได้ครับพี่น้องก็เลยไปหานี่แหละหาอยากหากินหาคลิปให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับลุ้นนำกัน กับธรรมชาติบ้านเฮานะครับผม ก็ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณอีกครั้งครับผม เอากล่าวคำว่าสวัสดีครับมื้อนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม